ขึ้นมาแล้วครับ เราวิ่งขึ้นในเมืองแล้วเราลุยทันนะคะ เข้าให้ตัวเข้าตัวให้ทันค่ะเข้าแล้วเลยโต้ อันนี้ไปประมาณ 30 นาทีนะครับ เพื่อไปถ่ายสะพานกัน subway ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลงไปได้เลยลงไปครับ มาถึงจุดถ่ายภาพนะครับที่ทะเลสาบน้ำจืดอันนี้ เพื่อที่จะไปถ่ายสะพานที่จะเปิดสองสะพานข้างหน้า เมืองชิคาโกครับที่นี่เขามีวัฒนธรรมถ่ายสะพานพี่ตุ๊กแก้วมาทันสะพานเปิดอยู่ขวามือนะ สะพานเปิดแล้วครับถ่ายสะพานเปิด มา ครับสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้พี่ตู่ตื่นมาเช้าวันพุธเดี๋ยวเนี่ยแต่งตัวเรียบร้อยเตรียมตัวออกไปถ่ายสะพานที่ชิคาโกนะครับวันนี้เป็นวันพุธ วันพุธเป็นวันที่เรือที่สะพานเขาจะเปิดสัปดาห์หนึ่งเนี่ย สัปดาห์หนึ่งสะพานเขาจะเปิดให้2วันก็คือวันพุธกับวันเสาร์ถ้าคนที่อยู่ประเทศไทยอยากมาถ่ายรูปสะพาน ก็ให้มาให้ตรงเดือนนะครับปีหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งเขาเปิดให้2ครั้งเปิดตอนเนี้ยเดือนตุลาเนี่ยเปิดให้เรือเข้ามา เก็บเพราะหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ย1เดือนเนี่ย มันจะหนาวเรือทุกลำที่เข้ามาในเดือนเนี้ยก็จะมาเก็บไว้ที่เก็บเรือเพราะว่าถ้ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยอยู่ในเลค ในทะเลสาบมิชิแกนแล้วเนี่ยมันหนาวเรือไม่ไปไหนไม่ได้ แล้วก็อีกเดือนหนึ่ง ของปีนะครับว่าเดือนพฤษภาคมจะเป็นเรือที่ถูกเก็บไว้เนี่ยจะถูกออกไปถ้าจะมาถ่ายเรือสะพานเปิดเนี่ยมีอยู่2ช่วงเท่านั้นนะครับในเดือนตุลากับเดือนพฤษภาคมเดือนนี้เป็นเดือนที่เรือจะเข้ามาเก็บละเพราะว่าหลังจากสิ้นเดือนนี้อากาศที่นี่ก็จะหนาวนะครับเดี๋ยวพี่ตู่ก็จะออกไปถ่ายสะพานแล้วก็สะพานเนี่ย เขาจะเปิดประมาณ 9 โมงนะครับตอนเช้าเท่านั้นเองนะครับใช้เวลาอีกประมาณ 2 ชั่วโมงเปิดมีอยู่ 7-8 สะพานอ่ะไม่รู้วันนี้พี่ตู่จะเปิดไปถ่ายได้สักกี่สะพานก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับรีบแต่งตัวเพื่อจะเดินทางออกไปถ่ายเดี๋ยววันนี้เช่ารถไปนะครับพาไปในเมืองแล้วไปดูบรรยากาศในเมือง ชิคาโกว่าตึกที่เนี่ยเขาสวยยังไง และถ้าคนที่ยังไม่เคยมาทริปนี้อย่าพลาดนะครับรับรองว่าสวยแน่นอนนะครับเดินทางมาที่นี่เดือนนี้เป็นเดือนที่อากาศเขาเรียกเป็น high season ของเขาเนี่ยอากาศที่เนี่ยก็จะ สบายๆ มาพักผ่อนกันวันนี้ทุกคนที่อยู่ ในชิคาโกเนี่ยก็จะออกมาบนถนนหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันจะหนาวออกมาลำบากดังนั้นเราก็จะมาเที่ยวกับพี่ตู่ในช่วงที่อากาศดีที่สุดของชิคาโกนะครับในช่วงเดือนตุลาคมเนี้ยเดี๋ยวเราไปถ่ายสะพานที่เปิดกันไม่รู้พี่ตู่จะถ่ายได้สักกี่สะพานนะลองตามไปดูนะครับแล้วก็จะมีภาพสวยๆกลับไปวันนี้จะใช้ R54 นะตัวเนี้ยออกไปถ่ายออกมาให้พวกเราได้ดูกันด้วยนะครับ หลายๆวันที่มาอยู่ที่เนี่ย ที่ อยู่ที่ชิคาโกเนี่ยถ้า ใครได้มาถ่าย เรือหรือสะพานที่เปิดได้เนี่ยถือว่าโชคดีนะครับอันนี้พี่ตู่ก็นำทางมาว่าทุกครั้งที่จะมาชิคาโกก็พยายามมาให้เดือนที่ดีที่สุดก็คือเดือนตุลาคมส่วนเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่สะพานจะเปิดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงฤดูร้อนของเขาละ ก็ทุกคนก็จะนำเรือออกไป ที่เลคนะครับที่ทะเลสาบมิชิแกนเพื่อที่จะออกไป พักผ่อนขับเรือเล่นอะไรทำนองนั้นแล้วก็จะกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ในอีกหลายๆเดือนก็ไปอยู่ข้างนอกกันเอาเรือออกไปขับกันนะครับ เอาละปีหนึ่งก็มี2ครั้งเดี๋ยวปีนี้เรามาดูตอนที่เขาเอาเรือมาเก็บกันนะครับข้างนอกหนาวมากเลยตอนนี้ลองเอาเสื้อ มาใส่เดี๋ยวตอนนี้อีกสักครู่หลังจากตรงนี้แล้วเราก็ไปถ่ายเรือกันต่อนะครับแล้วก็วันนี้เช่ารถไปแล้วไปดูในเมืองกันด้วยว่าในเมือง ชิคาโกตึกสวยยังไงนะครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปตึกมาให้ดูกันด้วยไปกันดีกว่าละครับไป ครับตึกที่เห็นนี้ก็ข้างหน้าพี่ตู่เนี่ยเขาเรียกว่าตึกข้าวโพดซึ่งเป็นตึก ที่มีอยู่นานแล้วซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองชิคาโกนะครับถ้ามาที่เมืองชิคาโกอย่าลืมแวะถ่ายรูปตึกนี้กลับไปด้วยนะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์เลยนะครับส่วนอันนี้ก็คือส่วนของสะพานที่เขาใช้เปิดหรือปิดนะครับในช่วงนี้เดือนตุลาคมจะเป็นมาเปิดสะพานเพื่อให้เรือกลับเข้ามาเก็บกันนะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็เป็นอีกสะพานหนึ่งที่พี่ตู่เดินมาถ่ายเขาจะเปิดแบบนี้นะครับให้เรือผ่านเข้าไปนะครับเพราะไอ้เสากระโดงของเรือเนี่ยมันจะสูงเกินก็เอามา เปิดสะพานเพื่อให้เรือที่อยู่ใน ทะเลสาบมิชิแกนเนี่ยกลับเข้าไปเก็บช่วงฤดูหนาวที่จะถึงนี้นะครับปีหนึ่งก็เปิดประมาณ2ครั้งอย่างที่พี่ตู่เคยบอกไว้แล้วนะครับอันนี้เปิดเสร็จแล้วแต่ก็จะมีเรือ เข้าไปเก็บกันนะครับและเขาจะมีตรงเวลานะครับถึงเวลาเขาก็จะมาเปิดทุกคนก็จะเอาเรือมาจอดรอว่าจะเข้าไปถึงระดับไหนนะครับมีทั้งหมด 6-7 สะพานนะครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับอันนี้เปิดครบแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเขาจะมีเวลาของเขาเสร็จแล้วเขาก็จะปิดอย่างเงี้ยปิดแล้วครับปิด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 ลงมาอย่างนี้เลยนะครับส่วนเรือที่ไม่มีกระโดงสูงๆก็วิ่งเข้าออกได้ตามปกตินะครับถ้ามีเรือลำใหญ่เขาก็ วิ่งผ่านไปได้เลยนะครับ นั่นก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนะครับปีหนึ่ง ก็จะมีคนชิคาโกเนี่ยเขาก็มานั่งหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมาถ่ายรูปทำวิดีโอกันนะครับถ้าใครมาแถวนี้ก็อย่าลืมมาทำตามที่พี่ตู่บอกนะครับวันพุธกับวันเสาร์นะของแต่ละสัปดาห์นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับนี่เรือมาเก็บแล้วนะครับนี่หรือช่วงนี้ถ้าเรือไม่สูงก็จะวิ่งเข้าวิ่งออกได้ปกตินะครับเพราะยังไม่ถึงกับหนาวถ้าหนาวมากๆเรือก็จะไม่มีออกไปวิ่งนะครับ ครับมาดูสะพานเปิดปิดกันนะครับนี่ตอนนี้เลย
ครับลืมบอกไปครับทุกๆวันพุธ กับวันเสาร์เนี่ยก็จะมีพวกนักท่องเที่ยวนะครับมาจัดทัวร์มาเพื่อจะมาถ่ายบริเวณนี้นะครับสะพานเปิดสะพานปิดกันตรงนี้นะครับแล้วก็มาฟังเสียงติ๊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 งนะครับนะครับก็เป็นความน่ารักของเมืองนี้นะครับก็ฝากงานด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ปิดละครับวันนี้ปิดละอันนี้ก็ เรากำลังเปิดและกำลังจะปิดอีกหนึ่งสะพานนะครับตามเดินตามไปเรื่อยๆคือไอ้ตรงทางเดินทางซ้ายมือเนี่ยเดินไปเรื่อยๆครับเราก็จะไปทันแต่ละสะพานนะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะไปได้ทันสะพานเปิดสะพานปิดในแต่ละวันได้สักกี่สะพานนะครับอันนี้ก็เข้าไปเก็บกันแล้วครับวันนี้เห็นไหมครับ นั่นแหละคือเป็นเสน่ห์ของการมาชมสะพานเปิดสะพานปิดในชิคาโกมาและอย่าลืมมาถ่ายภาพพวกนี้กลับไปนะครับรับรองว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองปีหนึ่งเราจะมีโอกาสทำหรือมาถ่ายได้แค่2ครั้งนะครับเท่านั้นเอง ครับหลังจากชมสะพานเปิดสะพานปิดในเมืองชิคาโกพี่ตู่ก็นั่ง subway แล้วก็กลับมาที่โอ๊คพาร์คนะครับเพื่อที่จะมาพักนะครับนี่วันนี้จะมาทำ ทานอาหารกลางวันที่ห้องนะครับก็จะมีขนมจีบนะครับที่ซื้อมาจาก ไชน่าทาวน์วันนี้เดี๋ยวเราไปทานอะไรกันที่ห้องนะครับนี่กำลังเดินกลับที่ห้องแล้วนะครับตรงนี้ทางเดินระหว่างกลับห้องก็เป็น บรรยากาศของเมืองโอ๊คพาร์คนะครับเป็นเมืองที่เล็กๆชนบทที่น่ามาพักนะครับเพราะว่าเป็นเส้นทางเดียวที่เราจะไปเชื่อมต่อที่จะไปในเมืองได้แบบสะดวกก็อย่าลืมนะครับว่างๆก็จะถ่าย เมืองเล็กๆที่มีความน่ารักของโอ๊คพาร์คเอาไปให้พวกเราได้ติดตามกันนะครับขอกลับไปทานอาหารต่อที่ห้องก่อนนะครับวันนี้จะไปทานขนมจีบเดี๋ยวตามไปดูนะครับวันนี้พี่มีขนมจีบนำเสนอนะครับนี่เดินกลับห้องอยู่นะครับนั่ง subway มานะแล้วก็เดินอีกนิดนึงก็ถึงละไม่ได้เดินมาจากชิคาโกนะครับนั่ง subway มีแล้วก็เราก็เดินลงอีกนิดนึงเราก็จะถึงที่พัก หาที่พักใกล้ๆกับ เส้นทางรถไฟหรือ subway ของเขานะครับในเมืองก็จะเชื่อมต่อเราก็จะสะดวกเห็นไหมครับนี่เป็นมื้อเที่ยงของเขาละเดี๋ยวเราก็จะกลับไปทานของเราบ้างนะครับเป็นเมืองเล็กๆก่อนที่จะไปต่อในวันต่อไปนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวกลับห้องแล้วก็คงจะเป็นเท่านี้นะครับนี่แหละ โอ๊คพาร์คเมืองเล็กๆที่น่ามาเที่ยวกันนะครับแนะนำแล้วเราก็จะเข้าเมืองได้สะดวกนะครับนี่เดินกลับจะถึงห้องอยู่แล้วนะครับ ขอเดินอีกนิดนึงถึงห้องครับ
อ่ะวันนี้พี่ตู่ก็กลับมาจากถ่ายภาพที่ชิคาโกที่เป็นเรื่องของสะพานนะครับ ก็มาถึงที่พักก็ มี อาหารไม่ได้ไปทานที่นู่น เพราะว่าอยากกลับมาพัก เพราะเดินทางตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แล้วก็จะบอกว่าคนที่จะมาถ่ายสะพานอย่างที่พี่ไปถ่ายวันนี้ นะครับ ปีหนึ่งเขาจะเปิดแค่2ครั้งโชคดีมากปีนี้ที่มาแต่จริงๆก็เจตนาแหละครับ มาให้ทัน ปีนี้ก็คือปลายเดือนกันยาตุลาเขาจะเปิดเลยให้เราถ่ายสะพานที่ชิคาโกเนี่ยภายใน1เดือนเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วสะพานก็จะไม่ถูกเปิดจนกว่าจะเป็นอีกฤดูหนึ่งทำไมจึงต้องเปิดสะพานเพราะให้เรือจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ที่ ข้างใน เพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นที่จอดเรือ หลังจากจอดเรือเนี่ยต้องหมดฤดูนะครับ เพราะจากนี้ไปเนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะหนาว พอหนาวแล้วเนี่ยเรือก็ออกไม่ได้ ดังนั้นก็โชคดีนะครับที่เรามาได้ถ่ายรูปสะพานเปิดที่ชิคาโกซึ่งเป็นไฮไลท์ในการเดินทางมาในทริปนี้ ดังนั้นเมื่อกลับมาแล้วก็อยากรู้ว่ามีคนหลายคนว่าอยากรู้ว่าที่นี่เขามีอะไรให้ทาน วันนั้น2วันไปซื้อ เมนูไอ้ขนมจีบที่ไชน่าทาวน์ของชิคาโกและเป็นร้านขนมจีบที่ดังมากพี่ตู่ก็เลยอยากจะมาชิมให้เราดูนะครับ วันนี้ก็เลยกลับมาชิมขนมจีบกับซาลาเปาที่ชิคาโกลูกเขาใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวพี่แล้วนี่ที่นี่เขาจะมีหม้อให้เราอุ่นด้วยเนี่ยหม้อหน้าตาแบบนี้เราก็มาอุ่นเอานะครับขนมจีบเนี่ยลูกใหญ่มากเลยขอบอกนะครับ ก็แล้วก็มากินคู่กับอะไรเนี่ยเขาเรียกซอสพริกของคนเม็กซิกันเนี่ยหน้าตาแบบเนี้ยอร่อยมากเลยครับ กินกับขนมจีบเนี่ยซอสพริก เม็กซิกัน วันนี้ก็เลยจะมากลับมาพักก็เลยจะมากินขนมจีบบิ๊กเบิ้มให้ดูครับบิ๊กเบิ้มแบบนี้ลูกประมาณนี้เลยนะครับพี่ตู่ก็จะโชว์ให้เราเห็นเห็นไหมขนมจีบลูกใหญ่มากลูกขนาดนี้เลย พอมองออกไหมครับขนมจีบประมาณนี้เลยครับโชว์ขนมจีบเนื้อล้วนๆเลยครับแล้วก็อร่อยมากต้องต่อคิวซื้อนะครับว่าจะได้ ซื้อขนมจีบต้องรอ30นาทีวันนี้ก็เลย มาไลฟ์สดให้ดูว่ากินขนมจีบของทางชิคาโกที่ฝั่งไชน่าทาวน์เขาขายกันต้องไปถามคนที่จะมาเที่ยวว่าเฮ้ยฉันอยากกินขนมจีบ นี่ลูกโตๆมีร้านเดียวใครๆก็รู้จักที่ชิคาโกนะครับลูก big อย่างนี้เลย big มากอันไหนกล้องไหนกล้องนี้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 ใหญ่มากเลยกินสัก3ลูกเราก็อิ่มแล้วนะครับ กินคู่กับ <coughs> ซอสพริกเหมือนศรีราชาแต่ของมิชิแกนเนี่ยเขาจะหอมกว่าแล้วก็โรยลงไปอย่างนี้โรยโรย ไม่ใช่โรยหรอกมันเป็นน้ำ อย่างนี้เลยราดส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 ดแล้วเดี๋ยวจะกินสดให้ดูนะครับกินคู่กับซาลาเปานี่ พี่ตู่ก็เลยมา ไลฟ์สด ก่อนจะพักนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวพักหน่อยหนึ่งไปถ่ายสะพานมาทั้งวันนี่หน้าตาแบบนี้นะครับ เตรียมตัวพร้อมกันหรือยังพร้อมดูความอร่อยของพี่หรือยังนะพี่ก็จะชิมอย่างนี้นะครับอย่างนี้ ถามว่าพี่กินอะไรอีก นอกจากมีขนมจีบแล้วที่นี่ซาลาเปาก็จะอร่อยเลิศ ดังนั้น หลังจากกินขนมจีบเสร็จแล้วก็จะกินซาลาเปาเนี่ยไส้หมูแดงที่นี่เขาขึ้นชื่อมากเลยค่ะ บิให้เห็นตรงๆเลยนะคะ กินซาลาเปาหลังจากถ่ายสะพานเดี๋ยวเราก็ไปดูสะพานกัน ขนมจีบอีกก้อน เทก่อน สุดยอดเลยอันนี้ <coughs> กิน3ลูกอิ่มถึงเย็นนี้เลย อันนี้เอาไปถ่าย ภาพสะพานกับขับรถเข้าไปในเมือง ตั้งแต่เช้าเดี๋ยวกลับมา เราออกมาอยู่นอกเมืองนิดนึงนะครับเพราะว่าที่นั่นอ่ะมันไม่มีที่จอดรถที่จอดรถมันก็จะแพงมากต้องขยับมานิดนึงแถว โอ๊คพาร์คเนี่ย มันจะมีที่จอดรถให้นะครับ นี่ขนมจีบลูกใหญ่ๆ มาชิคาโก คนไทยอย่าลืมแวะมากิน ขนมจีบที่นี่นะครับอยู่ในฝั่งไชน่าทาวน์หาไม่ยากหรอกทุกคนก็รู้จัก